ตอนนี้ครับเราจะมาทำสเต็กกันนะครับ เดี๋ยวเรามาปรุง แล้วก็ ก่อนจะทำเราต้องล้างมือให้สะอาดด้วยครับมา เดี๋ยวเปิดแล้ว เดี๋ยวไปรอกันตอนที่สุกเลยครับเราก็จะพยายามพลิกไปพลิกมาอย่าให้หมูไหม้ครับแล้ว แต่ว่าเราต้องดูก่อนนะครับว่ามันสุกยังครับ เราจะไม่ใช้น้ำมันนะครับ ระหว่างทอดแล้วก็ต้องหยดสัก2 หยดนะครับ ถ้าใครอยากกินแบบ ใส่พริกไทยเพิ่มก็ทำได้ครับแต่ว่าผมจะไม่ทำนะเพราะว่าผมชอบกินแบบนี้ครับแล้วแต่คนชอบนะ ตอนนี้อีกด้านหนึ่งน่าจะเริ่มแบบเหลืองครับ สำหรับใครอยากกินแบบ ไม่ค่อยสุกมากก็กินได้นะครับถ้าเป็นแบบนี้แต่ว่าผมชอบกินแบบที่มันสุกเลยครับ ตอนนี้ก็พอที่ผมจะชอบแล้ว โอ้ยครับ ตอนนี้ครับเราจะมาทำซอสชีสมอสซาเรลล่าวัตถุดิบก็มีชีสแล้วก็นมนะครับอย่างแรกใส่นมเดี๋ยวเรารอให้มันเดือดนะครับ คนไปเรื่อยๆครับรอจนกว่าชีสมันจะละลาย ตอนนี้ใกล้ได้นะครับ ก็เดี๋ยวรอ อีกสักพักนึงก็จะได้นะครับตอนนี้ก็ได้นะครับต้องลองด้วยครับเดี๋ยวเวลาทำเดี๋ยวจะลวกมือเอา เดี๋ยวเรามาลองชิมกันนะครับ อร่อยมากครับก็สำหรับใครที่อยากกินนะครับก็ทำเองได้นะครับสำหรับครั้งนี้ผมขอไปกินก่อนนะครับ หน้าร้อนนะครับก็ไม่ต้องออกไปข้างนอกให้ร้อนนะครับทำกินเองที่บ้านก็เปิดแอร์เย็นๆทำเลยครับ